ตอนที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ สังหารมังกรน้ำท่วมหนึ่ง พี่หลง แขนที่ขาดของคุณอยู่ที่นี่ดังนั้นก็ไม่เป็นไรที่จะไปเอามันกลับมา ทำไมเสียแก่นแท้ของเลือดไปมากขนาดนั้น ชายร่างกำยำสวมนวมชกมวยหนักมองดูการกระทำของมังกรน้ำท่วมด้วยความไม่เชื่อ แม้ว่าพวกเขาจะมีความสามารถในการงอกแขนขึ้นมาใหม่ได้ แต่พลังชี่หยวนที่ใช้เพื่องอกแขนขึ้นมาใหม่จากอากาศบางนั้นมีขนาดใหญ่มาก คงต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะฟื้นตัว เหตุใดมังกรน้ำท่วมนี้จึงดูบ้าไปแล้ว มือที่หักของเขาอยู่ตรงนี้และพี่ชายสองคนยังคงช่วยเขาถือมันอยู่ ในที่สุดมังกรน้ำท่วมก็ไม่มีความตั้งใจที่จะคืนมือเลย มังกรน้ำท่วมโกรธมากจนเห็นใบหน้าที่ตกสะเก็ดเปลี่ยนสีได้ วันนี้ฉันต้องฆ่าไอ้สารเลวนั่น หลังจากพูดอย่างนั้นมังกรน้ำท่วมก็โบกมือของเขาและดาบหนักสีดำก็ล้มกลับเข้าไปในมือของเขา ในขณะนี้นักดาบได้มาถึงประตูเมืองแล้วข้างหน้าเขาเหลือเพียงสองคนเขาคงจะสามารถเข้าเมืองได้ในไม่ช้า หลี่หยวนชิงมองไปที่ด้านหลังของรูปแบบดาบและอดไม่ได้ที่จะชมมันซ้ำไปซ้ำมา เพื่อนคนนั้นโจมตีเร็วมากเมื่อกี้ ทักษะดาบของเขาอาจจะยอดเยี่ยมกว่าของเขาด้วยซ้ำ แม้ว่าลี่ยูอังกิ้งจะไม่คิดว่าเขามาถึงจุดสูงสุดของวิชาดาบแล้ว แต่เขาก็ยังมีประสบการณ์อยู่บ้าง อย่างไรก็ตามหลังจากที่ได้เห็นวิธีการของนักดาบแล้วลี่ยูอังกิ้งก็ตระหนักว่าทักษะด้านดาบของเขาสูญเปล่าไปนานเกินไป ยังมีอีกหลายด้านที่เขาสามารถปรับปรุงได้ ท่านอาจารย์รู้ว่าทั้งสามคนนั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ดังนั้นเขาจึงไม่อยากโจมตี ลี่ยูอังกิ้งเดินตามหลังแวงและเดินไปข้างหน้าโดยไม่สนใจปีศาจที่อยู่ข้างๆเขา ทั้งสามคอนมีไว้เพื่อแสดงเท่านั้น วังลานกล่าวอย่างเย็นชา พวกเขาไม่ได้แสดงท่าทีเป็นภัยคุกคามมากนัก ทำไมคุณถึงใจร้อนขนาดนี้ ในอนาคตคงมีโอกาสได้ท่องเที่ยวอีกมาก ถ้าเขาต้องเข้าไปแทรกแซงในเรื่องเหล่านี้เป็นการส่วนตัว เขาอาจจะไม่ออกไปข้างนอกเช่นกัน เมื่อทั้งสองพูดพวกเขาไม่สนใจคนข้างๆเลยในเวลานี้พวกเขาบังเอิญเดินไปด้านข้างของปีศาจสองสามตัว ปีศาจอีกสองตัวที่เหลือจ้องมองที่ด้านหลังของวังลานด้วยดวงตาที่เบิกกว้าง ในขณะนี้มังกรน้ำท่วมได้เดินไปทางด้านหลังของโช ดับเบิลยู แล้ว โดยไม่มีคำอธิบายใดๆเขาถือดาบหนักและเหวี่ยงมันออกไปอย่างดุเดือด โดยตั้งใจที่จะผ่าโช ดับเบิลยู ลงครึ่งหนึ่งที่เอว ในขณะนี้ในที่สุดโช ดับเบิลยู ก็เคลื่อนไหวนี่เป็นครั้งแรกที่ผู้คนรอบตัวเขาเห็นเขาขยับมือ ดาบทั้งสองซ้อนทับกันด้วยเสียงเสียงดังกราว แม้ว่าดาบของโช ดับเบิลยู จะดูบางกว่ามากแต่ก็สามารถป้องกันการโจมตีที่รุนแรงของมังกรน้ำท่วมได้อย่างต่อเนื่อง ดาบทั้งสองเล่มดูมีขนาดแตกต่างกันอย่างมาก และความจนมุมระหว่างพวกเขาดูแปลกมาก เมื่อฝูงชนโดยรอบเห็นสิ่งนี้พวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะอ้าปากค้าง ชายคนนี้สามารถรับการโจมตีเต็มกำลังของมังกรน้ำท่วมได้จริงๆในครั้งนี้ยิ่งไปกว่านั้นร่างกายของเขาไม่ได้เคลื่อนไหวเลย ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่คือความแข็งแกร่งแบบไหน แม้แต่เจียวหลงกอดไม่ได้ที่จะสังเกตเห็นปัญหา เขามองดูแผ่นหลังของโช ดับเบิลยู ด้วยความไม่เชื่อ คุณ ทันใดนั้นเขารู้สึกถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่ออกมาจากมือที่ถือดาบ พลังมหาศาลนี้เหมือนกับแผ่นดินถล่มและแผ่นดินไหว มันยากมากที่จะต้านทานจนส่งเขาบินไปโดยตรง เขาพยายามอย่างดีที่สุดที่จะทำให้ร่างกายของเขามั่นคงในกลางอากาศ อย่างไรก็ตามในขณะนี้ปราณดาบที่บางและละเอียดอ่อนจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าตรงหน้าพวกเขา ดาบฉีเหล่านั้นระบุได้ยากมากหากความแข็งแกร่งของคนคนหนึ่งลดลงเล็กน้อยพวกเขาจะไม่สามารถมองเห็นการมีอยู่ของพวกเขาได้ เมื่อเห็นสิ่งนี้มังกรน้ำท่วมก็หน้าซีดด้วยความหวาดกลัว มันรีบยกดาบหนักขึ้นมาและต้องการสกัดกั้น หลังจากส่งเสียงดังกึกก้องมังกรน้ำท่วมก็ถูกทุบลงบนพื้นอย่างแรง บังเอิญไปลงจอดข้างวังลานเมื่อวังลานหยุดตามทางของเธอมังกรน้ำท่วมก็บังเอิญนอนอยู่ตรงหน้าเท้าของเขา มันทำลายหลุมขนาดใหญ่ในพื้นดิน ดาบหนักที่เขาภาคภูมิใจมากตอนนี้มีรอยกระดำกระด่างแล้ว ดาบหนักที่ถูกสร้างขึ้นจากวัสดุพิเศษนี้ถูกปกคลุมไปด้วยรอยแตก แสงบนดาบนั้นสลัวมากและแม้ว่าจี้หลี่ยังคงต้องการจุดประกายแสง แต่เขาไม่สามารถรักษาแสงสลัวสุดท้ายและสลายไปโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า ในที่สุดดาบหนักที่มีปราณศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีใครเทียบได้ก็แอตกออกเป็นชิ้นๆในที่สุดภายใต้การโจมตีที่เฉียบคมเช่นนี้ ใบหน้าของมังกรน้ำท่วมกลายเป็นสีซีด และเขากอดไม่ได้ที่จะพ่นเลือดออกมาเต็มคำ เขาก้มศีรษะลงและมองดาบที่หักในมือด้วยความไม่เชื่อ เขายอมรับไม่ได้ว่าสมบัติวิเศษที่เขาภาคภูมิใจนี้เปราะบางมากเมื่ออยู่ในมือของผู้อื่น สิ่งที่ยอมรับไม่ได้ยิ่งกว่านั้นก็คือคู่ต่อสู้ของเขาได้เพิ่มการฝึกฝนของเขาในบางจุด โช ดับเบิลยู นี้เดิมทีเป็นเพียงขั้นที่ห้าของอาณาจักรสูงสุดเท่านั้น ในบรรดาทั้งสามคนสองคนอยู่ที่ขั้นที่ห้าของอาณาจักรสูงสุด และอีกหนึ่งคนอยู่ที่ขั้นที่สี่ของอาณาจักรสูงสุด พวกเขาสามารถดูแลโช ดับเบิลยู ได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้คาดหวังว่าโช ดับเบิลยู จะทำลายการฝึกฝนของเขาอย่างลึกลับ นอกจากนี้ความเข้าใจในเทคนิคดาบของเขาดูเหมือนจะดีขึ้น ตอนนี้เทคนิคดาบของเขาคมยิ่งขึ้น เมื่อมองดูคู่ต่อสู้ที่อยู่ข้างหน้าเขา ความกลัวที่ไม่อาจต้านทานได้ก็ผุดขึ้นในใจของมังกรน้ำท่วม ตอนนี้เขาเย่อหยิ่งมากแต่เมื่อความเย่อหยิ่งของเขาถูกโจมตี จู่ๆเขาก็หมดกำลังใจ รูปแบบดาบโช ดับเบิลยู ลากดาบของเขาทีละขั้นตอนและเดินช้าๆ เขาเดินไปที่อีกด้านของหลุมและเผชิญหน้ากับแวงแลนและลี่ยูอังกิ้งจากระยะไกล คุณจะฆ่าเขาเหรอ ตอนที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด มังกรน้ำท่วมสอง วังลานก็พูดขึ้นทันที โช ดับเบิลยู เงยหน้าขึ้นเพื่อดูและขมวดคิ้วเล็กน้อย บุคคลนี้เกี่ยวข้องกับผู้อาวุโสหรือไม่ เขาถาม มันไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน วังลานส่ายหัวอย่างไม่แยแส เนื่องจากเขาไม่มีความสัมพันธ์ใดๆกับรุ่นพี่จึงไม่จำเป็นต้องให้รุ่นพี่ปกป้องเขา ความแค้นระหว่างฉันกับเขาเป็นเรื่องส่วนตัว และฉันเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนคงได้เห็นมันแล้ว พวกเขาทั้งสามคนที่บังคับฉันและอีกหนึ่งคนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องลงมือทำ หลังจากที่เขาพูดจบเขาก็ยกดาบในมือขึ้นและกำลังจะโจมตี เขาไม่สามารถฆ่าคุณได้ วังลานก็พูดขึ้นทันที การแสดงออกของโช ดับเบิลยู กลายเป็นเรื่องน่าเกลียดในขณะที่เขามองไปที่แวงแลนด้วยความสับสน ฉันไม่ได้เป็นศัตรูกับผู้อาวุโสใช่ไหม มันเป็นปัญหาของเขาที่เขาประเมินตัวเองสูงเกินไป แต่เนื่องจากเขาเป็นศัตรูของฉัน ฉันจึงต้องลดศัตรูรายนี้แม้ว่าเขาจะไม่มีความแข็งแกร่งในตอนนี้ก็ตาม บางทีคุณอาจจะช่วยตัวเองให้ลำบากบ้าง ลี่ยูอังกิ้งไม่รู้มากนักเกี่ยวกับวิธีการทำสิ่งต่างๆที่นี่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมวังลาน ผู้ชายคนนี้เมื่อพวกเขากำลังจะโจมตีเขาก็ยืนดูเฉยๆ แต่ตอนนี้เมื่ออีกฝ่ายกำลังจะเก็บเกี่ยวผลแห่งความสำเร็จ วังลานก็อยากจะเข้าไปแทรกแซงมันแปลกจริงๆ ขณะที่หลี่หยวนชิงรู้สึกงุนงงยามเมืองก็ก้าวเดินเข้ามาอย่างก้าวกระโดด เขายืนอยู่ข้างโช ดับเบิลยู และพูดกับเขาว่า พวกคุณยังเข้าไปข้างในไหม ฉันจะจัดการเขาให้เสร็จและไปทันที นี่คือเมืองเมคาสวรรค์ หนึ่งแนะนำให้ทุกท่านพูดตามตรงอย่าสร้างปัญหาให้ตัวเอง หลังจากที่ทหารยามพูดจบแล้วเขาก็เพิกเฉยต่อพวกเขาและเดินกลับไปที่ประตูเมือง โช ดับเบิลยู เงยหน้าขึ้นมองอีกครั้งวังลานค่อยๆดึงดาบในมือของเธอออกอย่างช้าๆและวางไว้ที่เอวของเธออย่างเหมาะสม เธอไม่สนใจมังกรน้ำท่วมที่นอนอยู่บนพื้นอีกต่อไป หลังจากที่เขาจากไปแวงแลนและลี่ยูอังกิ้งก็กระโดดข้ามร่างของมังกรน้ำท่วมและติดตามโช ดับเบิลยู เข้าสู่เมืองเฮเวนลี่คลาว ก่อนเข้าเมืองหลี่หยวนชิงหันกลับมามองดูปีศาจสองสามตัวรวมตัวกันเหมือนนักข่าวบันเทิงและมองดูพวกเขาอย่างระมัดระวัง ดูเหมือนพวกเขาจะมีความสุขที่รอดพ้นจากภัยพิบัติได้ ท่านอาจารย์คนที่อยู่ข้างหน้านี้มาจากนิกายไหน ดูเหมือนว่าทักษะดาบของเขาจะไม่ธรรมดา ภายในของเมืองเมคาสวรรค์นั้นกว้างกว่าเมื่อมองจากภายนอก หลังจากเข้าไปในเมืองแล้วก็มีถนนหลายสายหลายขนาด ทั้งสองฝ่ายก็แยกทางกันอย่างรวดเร็ว วังหลานหยุดกระทันหันและมองดูหลี่หยวนชิงอย่างแปลกประหลาด อาจารย์ทำไมคุณถึงมองฉัน สิ่งที่ผู้ชายคนนั้นทำนั้นง่ายมาก วังลานถามด้วยความสับสน หากคุณไม่มีความเข้าใจเรื่องดาบ คุณอาจไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่เขาทำ แม้ว่าคุณจะมองเห็นอะไรบางอย่าง คุณก็คงไม่คิดว่าการเคลื่อนไหวธรรมดาธรรมดานั้นมีอะไรพิเศษ ใบหน้าของหลี่หยวนชิงแข็งทื่อเมื่อเขาถาม สิ่งนี้หมายความว่าอย่างไร ฉันเห็นว่าคุณยังมีความลับมากมายที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ ท่านอาจารย์คงจะล้อเล่นหนึ่งสามารถซ่อนความลับอะไรได้บ้าง ฉันเป็นแค่ลูกศิษย์ของลูกศิษย์ วังลานเลิกคิ้วและไม่ถามต่อ แล้วคุณคิดอย่างไรกับวิธีการของอีกสองคน หากคุณเผชิญหน้ากับเขาคุณจะมีโอกาสชนะมากแค่ไหน ลี่ยูอังกิ้งแซงทำเป็นประหลาดใจหลังจากที่แวงแลนถามคำถามนี้ ท่านอาจารย์เก่งเกินไปที่จะล้อเลียนฉัน ด้วยความสามารถเล็กๆน้อยๆของฉันในมือของเขา ฉันกลัวว่าจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้แม้แต่ครั้งเดียว ฉันแค่ถามเฉยๆอาจารย์จะไม่ส่งฉันไปตาย แวงแลนเคยชินกับการแสดงตลกของลี่ยูอังกิ้งแล้วดังนั้นเธอจึงยิ้มและตอบว่าเป็นการดีที่สุดที่คุณรู้เรื่องนี้อยู่ในใจ หากคุณออกไปข้างนอกทางที่ดีที่สุดคือไม่ถามถึงเรื่องของคนอื่น ฉันรู้ แค่อาจารย์ไม่รู้ว่าบุคคลนั้นมาจากนิกายไหน เขาจึงจงใจปัดข้าออกไปใช่ไหม ขณะที่ลี่ยูอังกิ้งพูดแวงแลนได้พาเขาไปตามถนนที่พลุกพล่านหลายสาย และในที่สุดก็หยุดอยู่หน้าร้านที่ได้รับการดูแลอย่างดี มีป้ายเรียบง่ายแขวนอยู่เหนือร้าน ป้ายบอกทางว่า สาขาหนานเฉิง คำง่ายๆสี่คำนี้ดูค่อนข้างมีเกียรติราวกับว่าเขาต้องการเพียงแค่บอกที่ตั้งของเมืองทางใต้เท่านั้น และไม่จำเป็นต้องบอกว่าเขามาจากนิกายไหน แวงแลนมองขึ้นไปที่ป้ายแล้วพูดอย่างไม่เป็นทางการ นั่นคือการเคลื่อนไหวของลิงยุนพาวิลเลียนไม่มีใครในนิกายดาบของพวกเขาที่จัดการได้ง่าย เป็นการดีกว่าที่จะติดต่อกับพวกเขาน้อยลง หลังจากที่แวงแลนตอบคำถามของลี่ยูอังกิ้งแล้วเธอก็เดินเข้าไปในศาลา ลี่ยูอังกิ้งติดตามแวงแลนเข้าไปในบ้านหลังเล็ก บ้านดูไม่ใหญ่เมื่อมองจากภายนอก แต่ภายในค่อนข้างสว่าง ห้องนั่งเล่นกว้างขวางและที่สำคัญที่สุดคือพื้นที่ด้านหลังใหญ่มาก มีของวางอยู่ไม่มากและชั้นวางก็สะอาดมีกล่องไม้หรือขวดสำเร็จรูปสวยงามอยู่บ้าง กลิ่นหอมของยาหอมฟุ้งไปทั่วทั้งห้อง ทำให้ผู้คนรู้สึกสดชื่นทันที หลี่หยวนชิงคาดเดาสถานการณ์รอบตัวเขาอย่างสงสัย โดยคาดเดาในใจว่านี่คือสำนักงานสาขาของพิวเฮาส์ เขาไม่ได้คาดหวังว่าวังลานจะพาเขาไปที่สำนักงานสาขาทันทีที่เธอเข้ามาในเมือง การประเมินจะเริ่มตอนนี้เลยไหม มันไม่รีบร้อนไปหน่อยเหรอ หลี่หยวนชิงครุ่นคิดในใจอย่างเงียบๆแต่เขาไม่ได้แสดงความกังวลเขาแสร้งทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นและยืนอยู่ด้านหลังวังลาน หลังจากที่ทั้งสองเข้ามาแล้วชายวัยกลางคนในชุดคลุมดิสสีเขียวก็เดินออกไป ชายวัยกลางคนคนนี้มีหนวดเครายาวบนแขนขาทั้งสี่ของเขา ใบหน้าของเขาผอมและดวงตาของเขาสดใสและเต็มไปด้วยจิตวิญญาณที่กล้าหาญ เมื่อเขาเห็นวังลานเขาก็ยิ้มและทักทายเธอจากระยะไกล นั่นคือมัคคนายกคนเก่าคุณไม่ได้มาที่บ้านของฉันเป็นเวลานาน เหตุใดคุณจึงให้เกียรติฉันในวันนี้ วังลานไม่ใส่ใจที่จะสุภาพเธอเดินไปที่โซฟาด้านข้างโดยตรงแล้วนั่งขัดสมาธิ เธอชี้ไปที่หลี่หยวนชิงแล้วพูดว่า วันนี้ฉันมีลูกศิษย์ใหม่ศิษย์คนนี้คงจะสนใจยาเม็ดอยู่บ้าง ฉันเกรงว่าฉันจะต้องรบกวนคุณ ลูกศิษย์ เมื่อได้ยินคำว่าศิษย์ดวงตาของบุคคลนี้เบิกกว้างเล็กน้อย เขาขยายขนาดหลี่หยวนชิงตั้งแต่หัวจรดเท้า ราวกับว่าเขาไม่เคยคาดหวังว่าเรื่องเช่นนี้จะเกิดขึ้น คุณมีความสามารถแบบไหน เพื่อให้มัคคนายกเฒ่าคนแบบนี้มีความคิดที่จะรับศิษย์ไหม เขาอดไม่ได้ที่จะก้าวไปข้างหน้าและคว้าแขนของหลี่หยวนชิงเพื่อตรวจสอบ ราวกับว่าเขาต้องการค้นหาบางสิ่งที่มีเอกลักษณ์จากร่างกายของหลี่หยวนชิง ความสามารถของเขาไม่เลวเขามีการเพาะปลูกที่สูงตั้งแต่อายุยังน้อย อนาคตของเขาไร้ขอบเขตอย่างแน่นอน เขาพยักหน้าขณะตรวจสอบพึมพำ ฉันแค่ไม่รู้ว่าทักษะการเล่นแร่แปรธาตุของเขาดีแค่ไหน โดยปกติแล้วหากการฝึกฝนของเขาสูงทักษะการเล่นแร่แปรธาตุของเขาจะล้าหลังอย่างแน่นอน เขาหันกลับมามองวังลาน โอดีคอนคุณก็รู้กฎที่นี่แม้ว่าฉันจะสามารถช่วยได้นิดหน่อย แต่ถ้าฉันไม่มีประสบการณ์การเล่นแร่แปรธาตุมากนัก แม้แต่หนึ่งคนก็ไม่สามารถทำอะไรได้ในช่วงเวลานี้ วังลานไม่ได้วิตกกังวลเลยเธอกลับดูมั่นใจขณะที่เธอชี้นิ้วไปที่หลี่หยวนชิง ลี่ยูอังกิ้งจำสิ่งที่แวงแลนบอกเขาก่อนที่พวกเขาจะมาเขาหยิบขวดยาออกมาแล้วยื่นให้ชายตรงหน้า ชายคนนั้นรีบหยิบขวดไปเขาเปิดมันแล้วนำมาจ่อที่จมูกของเขา หลังจากสูดลมหายใจดวงตาของเขาก็สว่างขึ้นทันที คุณปรับแต่งสิ่งนี้ด้วยตัวเองเหรอ ชายคนนั้นมองไปที่หลี่หยวนชิงด้วยสีหน้าเคร่งขรึม หลี่หยวนชิงลังเลก่อนจะตอบว่าแน่นอนหนึ่งขัดเกลามันภายใต้การแนะนำของอาจารย์ ให้ตายเถอะฉันยังไม่ได้สอนอะไรเธอเลย วังลานกล่าวอย่างตรงไปตรงมามันเป็นอย่างไรบ้าง เจ้าหอวู่หมิงศิษย์ของฉันคนนี้สมควรที่จะถูกโจมตีหรือไม่ ชายที่ถูกแทนที่โดยเจ้าวัมมิ่งนั่งถัดจากแวงแลนและถามเขาด้วยเสียงต่ำด้วยท่าทางที่น่าสงสัย ผู้อาวุโสคุณกำลังล้อเลียนฉันอีกแล้วเหรอ ทำไมฉันไม่เคยได้ยินเรื่องเด็กแบบนี้มาก่อน แล้วตอนนี้คุณไม่ได้ยินเรื่องนี้เหรอ ตอนที่เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ผู้ฝึกหัดมือใหม่หนึ่ง แวงแลนนำลี่ยูอังกิ้งไปที่สาขานันเฉิงและส่งมอบให้กับเจ้าวัมมิ่งจากนั้นเธอก็อุ้มน้ำเต้าและจากไปอย่างสั่นคลอน ลี่ยุนชิงคิดว่าแวงแลนจะพาเขาเข้าร่วมการทดสอบยาเป็นการส่วนตัวจนกว่าเขาจะมีคุณสมบัติเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ อย่างไรก็ตามใครจะรู้ว่าแวงแลนจะขี้เกียจตรงกลางและสลับมือกับลี่ยูอังกิ้งเขาไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ เจ้าวัมมิ่งคนนี้เป็นคนที่กระตือรือร้นมาก แม้ว่าลี่ยูอังกิ้งจะเป็นเพียงรุ่นน้องแต่การฝึกฝนของเขาก็สูงมากและทักษะการเล่นแร่แปรธาตุของเขาก็ยอดเยี่ยมมาก แน่นอนว่ามันทำให้เขามองเขาในมุมที่ต่างออกไป เขาอยู่ในอาณาจักรสูงสุดตั้งแต่อายุยังน้อยและมีรากฐานที่ดีในการเล่นแร่แปรธาตุ เขาจะสามารถก้าวหน้าอย่างมากในการเล่นแร่แปรธาตุในอนาคตอย่างแน่นอน เพื่อนหนุ่มฉันสงสัยว่าคุณมาจากนิกายไหนการเพาะปลูกนี้หายากจริงๆแม้แต่ศิษย์หลักของนิกายใหญ่เหล่านั้นก็อาจไม่มีความสามารถของคุณ หลังจากที่หวังหลานจากไปแล้วเจ้าหอวู่หมิงก็เตรียมชาจิตวิญญาณให้กับหลี่หยวนชิงและทักทายเขาอย่างอบอุ่นเขายังถามเกี่ยวกับความเป็นอยู่ที่ดีของลี่ยูอังกิ้ง หลี่หยวนชิงพูดซ้ำคำพูดก่อนหน้านี้ของเขา เขาบอกว่าเขามีโอกาสโดยบังเอิญและอดีตอาจารย์ของเขาได้ทิ้งมรดกไว้เบื้องหลังก่อนที่เขาจะเสียชีวิต ดังนั้นความเร็วในการฝึกฝนของเขาจึงเร็วขึ้นเล็กน้อย อย่างไรก็ตามเขาใช้ยาจำนวนมากเพื่อกองมันไว้ ดังนั้นรากฐานของเขาจึงยังไม่มั่นคงและเขาไม่กล้าเปรียบเทียบกับสาวกของนิกายใหญ่ เจ้าวัมมิ่งพูดอย่างเฉยเมย นั่นเป็นเพราะคุณไม่รู้นอกจากนี้ยังมีสาวกมากมายในนิกายเหล่านั้น บางส่วนทำจากยาและพลังที่ทางจิตวิญญาณของพวกมันไม่มั่นคงเท่ากับของคุณ ฉันเห็นได้ว่าพลังทางจิตวิญญาณของคุณมั่นคงมากและความรู้สึกทางจิตวิญญาณของคุณก็แข็งแกร่งเพียงพอเช่นกัน ไม่น่าแปลกใจเลยที่ทักษะการเล่นแร่แปรธาตุของคุณโดดเด่นมาก สันนิษฐานว่าผู้อาวุโสเฒ่าคงนึกถึงจุดนี้ของคุณ ยิ่งเจ้าวัมมิ่งมองไปที่ลี่ยูอังกิ้งมากเท่าไรเขาก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น พลังทางจิตวิญญาณของลี่ยูอังกิ้งไม่เพียงแต่ยอดเยี่ยมเท่านั้นแต่ที่สำคัญที่สุดคือความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเขายังควบแน่นมากอีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเข้าถึงอาณาจักรสูงสุดแล้ว พลังจิตวิญญาณของเขาได้รับการปรับปรุงอย่างมาก และเขามีพลังมากกว่าผู้ฝึกฝนในระดับเดียวกันด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามนับตั้งแต่ที่หลี่หยวนชิงได้รับการเลื่อนขั้นสู่อาณาจักรสูงสุด เขาก็ไม่มีเวลากลั่นยาเจ้าวัมมิ่งนี้เป็นเพียงความปรารถนา ผู้อาวุโสคุณยกย่องฉันมากเกินไป ทั้งหมดเป็นเพราะอาจารย์สอนผมมาอย่างดี จูเนียร์เรียนรู้ทักษะบางอย่างจากอาจารย์เท่านั้น ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าวัมมิ่งเห็นว่าลี่ยูอังกิ้งมีความสามารถและถ่อมตัวมากและเขาก็เต็มไปด้วยความสุขเช่นกัน ดีดีดีเนื่องจากผู้อาวุโสเก่าได้มอบคุณให้กับฉันแล้ว ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยคุณในการจัดอันดับนักเล่นแร่แปรธาตุ อย่างไรก็ตามฉันต้องทำให้เรื่องนี้ชัดเจนนี่เป็นการประเมินครั้งแรกขององค์การปรับแต่งเม็ดยา สำหรับคุณมันสำคัญที่สุดดังนั้นคุณต้องคว้าโอกาสนี้ให้ดี เข้าใจไหม ขอบคุณสำหรับคำแนะนำครับท่านผู้อาวุโส ตั้งแต่คุณอยู่ที่นี่คุณควรเป็นเด็กฝึกงานและจัดเรียงวัสดุที่นี่ก่อน ฉันจะสอนความรู้บางอย่างเกี่ยวกับสื่อการสอนให้คุณในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับการประเมิน เจ้าหอวู่หมิงพาหลี่ชิงไปที่สวนหลังบ้าน หลังจากผ่านห้องโถงไปแล้วก็พบประตูเล็กๆสีดำสนิทอยู่ด้านหลังพวกเขาด้านหลังประตูเป็นสวนพฤกษศาสตร์ที่กว้างขวางมาก สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความเขียวขจีและดอกไม้สีสันสดใสจำนวนนับไม่ถ้วน บริเวณโดยรอบเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของยา ทันทีที่เขาเดินเข้าไปเขาก็ถูกรายล้อมไปด้วยกลิ่นหอมแปลกๆเขารู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขาถูกห่อหุ้มด้วยกลิ่นหอมของยา ต้นไม้ส่วนใหญ่เติบโตบนชั้นวางบนท้องฟ้า พวกเขาเติบโตอย่างรวดเร็วแสงด้านบนสว่างมากหลี่หยวนชิงเงยหน้าขึ้นมองและพบว่ามันอยู่สูงมาก แต่ก็ยากที่จะแยกแยะจุดสูงสุด อย่างไรก็ตามมันมีความสูงอย่างน้อยหลายร้อยฟุต ช้างหมิงนำชวนซั่วของหลี่หยวนชิงมาที่สวนอันหนาแน่นแห่งนี้ ตามเส้นทางที่ลึกและคดเคี้ยวไปจนสุดด้านใน หลังจากเลี้ยวไม่กี่ครั้งด้านหน้าก็เปิดออกทันที ในพื้นที่เปิดโล่งแห่งนี้มีโต๊ะที่ทำจากหินขนาดใหญ่ มีก้อนหินสองสามก้อนอยู่ข้างโต๊ะ ในขณะนี้ชายหนุ่มในวัยยี่สิบของเขาเดินออกมาจากอีกทางแยกหนึ่งพร้อมกับห่อสมุนไพรอยู่ในอ้อมแขนของเขา เขาสวมผ้ากันเปื้อนลายงูและถุงมือสีเงิน ในอ้อมแขนของเขามีเถาวัลย์มัดหนึ่งที่ดูยุ่งเหยิงมาก เถาองุ่นมีหนามแหลมคมมากมายส่องแสงสุกใส พวกเขาดูน่ากลัวมาก เมื่อชายคนนั้นเห็นเจ้าวัมมิ่งเขาก็โค้งคำนับเล็กน้อยทันทีแล้วตะโกนว่า ประธาน ชิงเหอนี่คือหลี่หยวนชิงศิษย์ใหม่เขาจะเข้าร่วมในการทดสอบนักเล่นแร่แปรธาตุในอีกไม่กี่วัน ดูแลเขาก่อนหากเขามีคำถามใดๆช่วยเขาตอบคำถามเหล่านั้น หลี่หยวนชิงพยักหน้าให้ชายหนุ่ม และชายหนุ่มก็ยิ้มตอบเขา แม้ว่าคนนี้จะดูธรรมดาแต่เขาก็ดูเรียบง่ายและซื่อสัตย์มากลี่ยูอังกิ้งมีความประทับใจที่ดีต่อเขา สหายดิสลี่ เดิมทีเขาต้องการโทรหาน้องชายของลี่ยูอังกิ้งแต่หลังจากพิจารณาอย่างใกล้ชิด เขาก็ตระหนักว่าลี่ยูอังกิ้งดูเด็กแต่แท้จริงแล้วเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตสูงสุด เขาไม่ได้เรียกเขาว่าน้องชาย แม้ว่าพรสวรรค์ของคิงฮีจะไม่แย่แต่เขาอยู่ในระดับที่สองของ Array Formation Real เท่านั้นเขาไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับลี่หยวนชิง เจ้าวัมมิ่งยิ้มและแนะนำให้เขารู้จักกับลี่ยูอังกิ้ง คิงเง่มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับสมุนไพร หากคุณมีอะไรที่ไม่เข้าใจก็ถามเขาได้เลย เหลือเวลาอีกสามวันก่อนการประเมินครั้งต่อไป ในสามวันนี้คุณต้องเรียนรู้เพิ่มเติมและพยายามทำคะแนนให้ได้สูง หลี่หยวนชิงเงยหน้าขึ้นมองชิงเหอ มีอินทนูสีแดงอยู่บนไหล่ของชิงเหอ ตอนที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ผู้ฝึกหัดมือใหม่สอง มีหม้อน้ำสีดำเล็กๆปักอยู่บนอินทนูซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของโรงยา ในพิวเฮาส์ตามระดับที่แตกต่างกันอาจมีทั้งหมด เก้า ระดับ นักเล่นแร่แปรธาตุแต่ละระดับมีสีที่สอดคล้องกัน ซึ่งแยกแยะได้ง่ายมาก ตัวอย่างเช่นอินทนูสีแดงบนไหล่ของชิงเหอเป็นตัวแทนของนักเล่นแร่แปรธาตุระดับสอง สำหรับคนที่อายุเท่าเขาการเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุระดับสองถือเป็นผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดีอยู่แล้ว พี่ชิงเหอเรียกฉันว่าหลี่หยวนชิง สหายนักพรตดิสดูเด็กมากแต่ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะมีระดับการฝึกฝนที่สูงขนาดนี้ คุณเปิดโลกทัศน์ของฉันให้กว้างขึ้นจริงๆ ชิงเหอมองหลี่หยวนชิงด้วยความอิจฉา เขาวางเถาวัลย์ไว้บนโต๊ะแล้วถามเจ้าหอวู่หมิงว่า ท่านประธานเถาวัลย์หนามเหล็กเหล่านี้เติบโตได้ดีมาก ใช่มันดูดี ต่อมาเขาจะเตรียมตัวอย่างและส่งไปให้นายเหวินซาน ถ้าเขารู้สึกว่าไม่มีปัญหาเขาจะเลือกชุดนี้และมอบทั้งหมดให้เขา จากนั้นเขาจะรวบรวมหินวิญญาณที่เหลือ อย่าลืม ประธานไม่ต้องกังวลนายเหวินซานได้เสร็จสิ้นการเจรจาแล้ว หินวิญญาณพร้อมตลอดเวลาอย่างไรก็ตามคุณเหวินซานกล่าวว่าเขายังต้องการหินแก่นวิญญาณอยู่บ้างหนึ่งสงสัยว่าเขาจะมีพวกมันได้ไหม ครั้งที่แล้วเราไม่ได้เตรียมเขาไว้มากมายแล้วเหรอทำไมมันไม่พอล่ะ เจ้าวัมมิ่งขมวดคิ้วและคิดอยู่พักหนึ่งเขาโบกมือแล้วพูดกับชิงเหอ แม้ว่า Soul Essence Stone จะยังอยู่ในโกดังแต่ก็เป็นรายการที่สำคัญในระหว่างการประชุมดาว Discussion Conference ไม่กี่วันนี้เมื่อถึงเวลาหนึ่งจะเพิ่มราคาตามธรรมชาติ ชิงเหอพยักหน้าเล็กน้อยแล้วพูดทันที คุณเหวินซานยังกล่าวอีกว่าหากมีสินค้าเหลืออยู่เราสามารถเหลือให้เขาเพิ่มได้ ราคาต่อรองได้ ถ้าอย่างนั้นก็ไปบอกเขาว่าหุ้นมีขนาดเล็กมากแอร์และมันไม่ง่ายเลยที่จะต่อสู้เพื่อมัน เข้าใจแล้ว ทันทีที่เจ้าวัมมิ่งจ่ายเงินเสร็จก็มีบางอย่างแอร์วบขึ้นมาบนเอวของเขา เขายกมือขึ้นและชายชราครึ่งตัวก็ปรากฏตัวต่อหน้าทุกคนทันที เจ้าหอวู่หมิงทำไมคุณยังไม่มาที่นี่ ทุกคนรออยู่ที่นี่มานานแล้วพวกเขาต้องรีบไปและไม่รอช้าอีกต่อไป หลังจากที่ชายชราพูดจบร่างของเขาก็หายไปในอากาศ เจ้าวัมมิ่งตบหัวและจำได้ว่ามีเรื่องสำคัญเช่นนี้ในวันนี้ ดูสิว่าฉันลืมเรื่องสำคัญขนาดนี้ได้ยังไง เจ้าหอวู่หมิงหันกลับมาและมองไปที่หลี่หยวนชิงที่ยืนอยู่ข้างเขา เขาพูดกับเขาด้วยความรู้สึกผิด เจ้าตัวเล็กฉันยังมีการประชุมที่สำคัญมากที่ต้องเข้าร่วม หลังจากนั้นคุณจะติดตามคิงเง่และเดินไปรอบๆโกดังวันนี้คุณสามารถมาและไปได้ตามต้องการ ทุกอย่างปกติดี หากผู้อาวุโสมีเรื่องเร่งด่วนที่ต้องทำก็ทำต่อไป แต่อย่ากังวลไปเนื่องจากฉันได้สัญญากับผู้อาวุโสหวางแล้ว ฉันจะคำนึงถึงเรื่องของคุณอย่างแน่นอน คุณแค่ต้องจำไว้ว่าต้องเรียนรู้ให้ดีที่นี่ หลังจากที่เจ้าวัมมิ่งพูดจบเขาก็รีบจากไป เหลือเพียงหลี่หยุนชิงและชิงเหออยู่ที่ลานบ้าน ชิงเหอยิ้มให้หลี่หยวนชิงและพยักหน้าเล็กน้อย สหายนักพรตเต๋าคุณฝึกฝนมากี่ปีแล้ว คุณดูเด็กมากฉันเกรงว่าคุณจะใช้เทคนิคลับบางอย่างใช่ไหม ลี่ยูอังกิ้งมองไปที่ใบหน้าที่อยากรู้อยากเห็นของคิงเง่และไม่โกรธเขาแค่ยิ้มและส่ายหัว มันไม่ใช่เทคนิคลับมันเป็นแค่เรื่องบังเอิญที่มีมากมาย ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมหนึ่งคนถึงมีความสำเร็จเช่นนี้มันไม่คุ้มที่จะพูดถึง คุณหมายถึงอะไรที่ไม่คุ้มค่าที่จะกล่าวถึง ถ้าเรื่องนี้ไม่คุ้มที่จะถามเราก็คนธรรมดาธรรมดาจะต้องตัดตัวเองออกจากโลกนี้มิใช่หรือ ชิงเหอและหลี่หยวนชิงเป็นมิตรมากขึ้นหลังจากที่เขาพูดจบ เขายิ้มและพยักหน้าให้หลี่หยวนชิง มารยาทประจำวันของประธานาธิบดีเชื่อมโยงกับหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เสมอ ฉันเกรงว่าคุณจะต้องติดตามฉันไปอีกสองสามวัน แต่อย่ากังวลฉันจะบอกคุณทุกอย่างที่ฉันรู้ตราบใดที่ฉันว่าง ฉันได้ยินท่านประธานพูดถึงการประชุมฟอรัมเมื่อกี้นี้ อยากรู้ว่าเป็นสัมมนาแบบไหนดูเหมือนเป็นงานใหญ่มาก เมื่อหลี่หยวนชิงได้ยินชื่อการประชุมฟอรัม เขาก็จำมันได้อย่างถี่ถ้วนในใจทันที ในที่สุดเขาก็ไม่ได้ที่จะถามอย่างไม่แน่นอน ชิงเหอตอบโดยตรง การประชุมฟอรัมนี้เป็นงานใหญ่ที่จัดขึ้นทุกๆสิบปีในเมืองเมคาสวรรค์การประชุมฟอรัมเกี่ยวข้องกับสาขาต่างๆของผู้ฝึกฝนอมตะการอภิปรายดาวทั้งหมดมีสถานที่ย่อยของตัวเอง ในหมู่พวกเขาสิ่งที่สำคัญที่สุดคือโดยธรรมชาติแล้วการแข่งขันในสนามประลองที่มีการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ การแข่งขันระดับปรมาจารย์การเล่นแร่แปรธาตุที่มีการแข่งขันทักษะการเล่นแร่แปรธาตุและการแข่งขันการกลั่นอาวุธทั้งหมดนี้แม้ว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆอื่นๆจะไม่ปรากฏแต่ก็ไม่คุ้มค่าที่จะกล่าวถึง การประชุมใหญ่ครั้งนี้จะจัดขึ้นเมื่อใดเจ็ดวันต่อมา ฟังดูน่าสนใจ ชิงเหอยังยิ้มอย่างมีความสุขและกล่าวว่า การประชุมฟอรัมครั้งนี้ถือเป็นงานใหญ่ที่เกิดขึ้นทุกๆสิบปีแน่นอนว่ามันน่าสนใจสหายดิสคุณสามารถมากับฉันที่สถานที่และดูให้ดีได้ ที่นั่นมีสิ่งแปลกๆมากมาย ถ้าไม่ลำบาก ปัญหาคืออะไร อย่างไรก็ตามทุกคนจะไป เมื่อพูดถึงการประชุมฟอรัมเวปปอนแอสวันกลายเป็นคนช่างพูดมากขึ้นเขามองไปที่หลี่หยวนชิงอย่างสงสัยและถาม สหายนักพรตเต่าคุณปลูกฝังที่ไหน คุณเคยไป Heavenly Cloud City มาก่อนหรือไม่ทำไมเขาไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับการประชุมฟอรัม หลี่หยวนชิงส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้และพูดว่า ฉันเคยขอความช่วยเหลือบนภูเขา ต่อมาท่านอาจารย์ได้สร้างหายนะหนึ่งไม่มีโอกาสได้ไปที่อื่นจึงได้ปลูกเองหนึ่งตัวดังนั้นหนึ่งจึงไม่ได้ติดต่อกับสิ่งเหล่านี้ภายนอกมากนัก ฉันไม่รู้หนึ่งเห็น ฉันไม่เคยเห็นใครเหมือนคุณเลย ชิงเหอมองดูหลี่หยวนชิงด้วยความชื่นชม เพื่อให้สามารถมุ่งความสนใจไปที่การฝึกฝนมาหลายปี อารมณ์แบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะเทียบได้ พี่ชายคุณเป็นคนที่มีความสามารถจริงๆมันเป็นเพียงเรื่องบังเอิญที่ฉันไม่ได้รับมัน ว่าแต่ท่านประธานบอกว่ามีโกดังด้านหลังให้เราสังเกตไม่ใช่เหรอ มองฉันสิ ฉันหมกมุ่นอยู่กับการสนทนากับคุณจนลืมเรื่องธุรกิจที่เหมาะสมไป เมื่อประธานาธิบดีกลับมาในภายหลังคุณไม่สามารถบอกฉันได้ ชิงเหอหันหน้าไปทางหลี่หยวนชิงแล้วเรียกเขาไปแล้วเดินไปที่ประตูหินที่อยู่ด้านหลังเขา เขาหยิบโทเค็นของเขาออกมาแล้วโบกมันอย่างไม่เป็นทางการที่หน้าประตูหิน ประตูหินก็เปิดออก หากว่าสมุนไพรที่อยู่ข้างนอกมีกลิ่นหอมของดอกไม้ที่รุนแรง หลังจากที่ประตูหินถูกเปิดออกสมุนไพรในโกดังก็เต็มไปด้วยกลิ่นหอมแห้งที่แรงมาก กลิ่นแห้งนี้ถูกจำกัดไว้มากเพราะส่วนใหญ่ปิดผนึกในกล่องอย่างดีและกลิ่นก็ถูกยับยั้งมากเช่นกัน อย่างไรก็ตามยังคงมีกลิ่นที่เพียงพอที่จะดึงดูดความสนใจของผู้คนได้ โกดังด้านหลังก็กว้างขวางมากเช่นกัน เมื่อมองแอร์วบเดียวมีชั้นวางกว้างมากสองสามแถวอยู่ตรงหน้าพวกเขา ชั้นวางเหล่านั้นเต็มไปด้วยสมุนไพรนานาชนิด พวกเขาพราวและพราว สมุนไพรทุกชนิดถูกควบคุมโดยพื้นที่ขนาดเล็กมาก พื้นที่เหล่านี้เป็นกลุ่มเล็กๆ การเรียงแถวเหล่านี้ปกป้องสมุนไพรที่อยู่ด้านล่างได้เป็นอย่างดี ป้องกันไม่ให้กลิ่นหอมรั่วไหลมากเกินไป ทุกชั้นวางมีรสนิยมแอร์และมันขยายออกไปด้านหลังสุดเมื่อพวกเขาเข้าไปในประตูก็ยากที่จะเห็นว่าปลายชั้นวางหายไปไหน มีอย่างน้อย หกสิบถึงเจ็ดสิบ ชั้น สหายดิสลีย์ฉันจะเรียกคุณว่าพี่หลี่ ชิงเหอกล่าวว่า โกดังแห่งนี้เป็นสถานที่สำคัญ เด็กฝึกหัดที่เพิ่งมาถึงจะไม่ได้รับอนุญาตให้มาที่นี่ง่ายๆ ประธานาธิบดีมีความคาดหวังสูงสำหรับคุณ ท่านประธานเป็นคนดีมากจริงๆ จะเห็นได้ว่าเขาใส่ใจลูกศิษย์ของเขามาก แน่นอน ถ้าไม่ใช่เพราะความมีน้ำใจของประธานาธิบดี เขาคงไม่อยู่ในสาขาหนานเฉิงมานานหลายปีขนาดนี้ ชิงเหอโบกมือราวกับว่าเขากำลังพูดสิ่งที่ไม่ควรพูด เขาหัวเราะกับตัวเองแล้วพูดว่า อย่าพูดถึงเรื่องนี้เลยฉันมีหนังสืออยู่ที่นี่เอาไปอ่านดู ตอนที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ นายเหวินซาน ชิงเหอหยิบจี้หยกออกมาแล้วมอบให้หลี่หยวนชิง หลี่หยวนชิงวางจี้หยกไว้บนหน้าผากของเขาอย่างอ่อนโยน ความรู้อันลึกซึ้งมากมายปรากฏขึ้นในใจของเขา มีความรู้นับแสนชิ้นเกี่ยวกับสมุนไพรทุกชนิดที่นี่ และมีสมุนไพรหลายชนิดให้เขาได้สังเกต เมื่อรวมทฤษฎีเหล่านี้เข้ากับวัสดุจริงที่อยู่ตรงหน้าเขา ผลลัพธ์ที่ได้ก็ชัดเจนมากโดยธรรมชาติ ในขณะที่หลี่หยวนชิงกำลังย่อยวัตถุดิบ ชิงเหอก็จากไปอย่างเงียบๆ เขายังมีอีกหลายสิ่งที่ต้องทำเขาต้องเตรียมวัตถุดิบมากมายล่วงหน้า คุณเหวินซานกำลังรอเถาวัลย์หนามเหล็กของเขาเพื่อใช้ทำโครงกระดูกภายนอกของหุ่นเชิด เขารีบเตรียมเถาวัลย์หนามเหล็กมัดใหญ่อีกมัดหนึ่งอย่างรวดเร็วและยกมันไปที่โต๊ะ ในขณะนี้หลี่หยวนชิงได้เดินออกจากโกดังแล้วและยืนอยู่ที่โต๊ะเพื่อรอเขา เขามองหลี่หยวนชิงอย่างแปลกๆแล้วถามว่าพี่หลี่เป็นไปได้ไหมที่พี่จำทุกอย่างในหนังสือโบราณเหล่านั้นได้ มากหรือน้อย พี่หลี่มีพรสวรรค์จริงๆ ถ้าเป็นฉันฉันเกรงว่าจะต้องใช้เวลา สองสาม วันกว่าจะเสร็จสิ้นเนื้อหาที่ซับซ้อนเช่นนี้ แม้ว่าชิงเหอจะอิจฉาแต่คำพูดของเขาก็ยังคงไม่พอใจอยู่บ้าง ดูเหมือนว่าเขาจะรู้สึกว่าหลี่หยวนชิงกระตือรือร้นที่จะประสบความสำเร็จและได้รับผลประโยชน์ทันที ดังนั้นเขาจึงรีบวิ่งออกไปก่อนโดยไม่ดูให้ดี หลี่หยุนชิงไม่สนใจเรื่องเหล่านี้ เขาถามโดยตรงแทนนะว่า เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณกำลังจะไปส่งของบางอย่างให้กับคุณเหวินซานหนึ่งสงสัยว่าหนึ่งสามารถไปกับคุณได้หรือไม่นี่เป็นครั้งแรกของฉันในเมืองเมคาสวรรค์และมีคนอยากเดินเล่น สีหน้าของชิงเหออ่อนลงเล็กน้อยและเขาก็พยักหน้าเล็กน้อย แน่นอนคุณทำได้อย่างไรก็ตามการประเมินจะจัดขึ้นภายในสามวัน คุณยังต้องแยกแยะส่วนผสมยาให้เหมาะสม มิฉะนั้นหากมีปัญหาใดๆในระหว่างการประเมินความสูญเสียก็จะมากเกินไป ทุกอย่างปกติดี หนึ่งมีความรู้เกี่ยวกับวัสดุเหล่านี้บ้าง หากเป็นเช่นนั้นก็ไม่ถือว่าล่าช้า ฉันเกือบจะพร้อมแล้วอย่างไรก็ตามคุณเหวินซานเป็นคนโดดเดี่ยวโดยธรรมชาติ คุณอาจต้องรอฉันอยู่นอกถ้ำของเขาสักพัก ใช้ได้ เพียงใส่เมื่อถึงเวลาฉันจะรอข้างนอก นั่นก็ดี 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 ชิงเหอหยิบถุงเก็บของปักออกมาเปิดถุงแล้ววางเถาวัลย์หนามเหล็กทั้งหมดไว้บนโต๊ะด้านใน เขาถอดอุปกรณ์ป้องกันทั้งหมดออกจากร่างกายและออกจากสาขาหนานเฉิงพร้อมกับหลี่หยวนชิง เมืองเมคาสวรรค์แห่งนี้เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในรัศมีหนึ่งหมื่นไมล์ ถนนเต็มไปด้วยผู้ฝึกฝนที่มีระดับการฝึกฝนสูง คนเหล่านี้บางส่วนกำลังเดินเล่นไปตามถนน ในขณะที่บางคนนั่งอยู่ที่แผงขายน้ำชาริมถนนและพูดคุยกับผู้คนที่เดินผ่านไปมา หลังจากมาถึงเมืองนี้จำนวนเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นก็ลดลงอย่างมาก ทุกคนมีความประพฤติดีไม่มากก็น้อยที่นี่ กฎในเมืองเมคาสวรรค์ไม่ใช่เรื่องตลก ภายนอกคุณยังสามารถหาข้อแก้ตัวเพื่อสร้างปัญหาได้ แต่ที่นี่หากพบว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มการต่อสู้ ผลที่ตามมาจะร้ายแรงมาก พี่หลี่นี่เป็นครั้งแรกของคุณที่นี่ดังนั้นคุณอาจไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเมืองเมคาสวรรค์มากนัก หากคุณมีสิ่งใดที่อยากรู้อย่าลังเลที่จะถามฉัน หลี่หยวนชิงไม่ได้ยืนทำพิธีเมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้ เขานึกถึงนักดาบที่เขาเคยเห็นนอกเมืองทันที พี่ชายคุณรู้จักศาลาหลิงหยุนหรือไม่ ศาลาหลิงหยุน แน่นอนหนึ่งทำ ชิงเหอหน้าซีดลงและเขาพูดอย่างช่วยไม่ได้ ผู้คนในนิกายของพวกเขาต่างบ้าคลั่งกันไปหมด ไม่มีอะไรจะพูดถึงหากคุณพบผู้คนจากศาลาหลิงหยุนทางที่ดีควรหลีกเลี่ยงพวกเขาอย่าไปยุ่งกับพวกมัน ทำไมคุณพูดแบบนั้น หนึ่งคิดว่าพวกเขาค่อนข้างเป็นมิตร ชิงเหอมองไปที่หลี่หยวนชิงแล้วพูดว่า คุณบ้าไปแล้วเหรอ คุณเคยเห็นพวกเขาไหม ผู้คนจากนิกายราชาดาบมีอารมณ์ไม่ดีมาก หากพวกเขาไม่พอใจพวกเขาจะกลายมาเป็นศัตรูและโจมตีคุณทันที ยิ่งกว่านั้นพวกเขายังโหดเหี้ยมมาก หากไม่เตรียมพร้อมแขนขาอาจหักได้ เป็นเช่นนั้นเหรอ หนึ่งเมื่อกี้เห็นคนนอกเมืองก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนธรรมดา เขาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณพูดจริงๆ เออชิงเหอมองดูเขาอย่างจริงจัง นี่เป็นวันแรกของคุณที่นี่ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่คุณจะไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับศาลาหลิงหยุนมากนัก แต่ฉันเดาว่าจะต้องมีผู้อาวุโสที่มีอำนาจอยู่ข้างๆคุณใช่ไหม ถูกตะงอ อาจารย์มากับฉัน นั่นไม่ตัดสินเหรอ คนพวกนั้นมีสายตาที่แคบมากพวกเขาจะไม่ลำบากเมื่อเจอคนที่แข็งแกร่งกว่าเล็กน้อย หากคุณไม่มีความแข็งแกร่งคุณกล้าอวดต่อหน้าพวกเขามากแค่ไหน ฉันเห็น เพียงแค่ฟังฉันหากพบเจอคนเหล่านั้นให้หลีกเลี่ยง มันไม่ผิดอย่างแน่นอนอย่าสร้างปัญหาใดๆเลย โครงสร้างของเมืองเมคาสวรรค์แบ่งออกเป็นสองชั้น เมืองชั้นนอกมีกำแพงสูงสี่องศาล้อมรอบเมืองทั้งหมด ทำให้เมืองดูเหมือนโลกใบเล็กที่เป็นอิสระจากโลก ถนนในเมืองชั้นนอกขยายออกไปทุกทิศทาง และทุกแห่งเป็นสถานที่ค้าขายที่คึกคัก นอกจากนี้ยังมีถ้ำบางแห่งที่นี่ แต่ส่วนใหญ่สร้างขึ้นโดยฝีมือมนุษย์ พวกเขาขาดเส้นเลือดวิญญาณและผู้คนส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ที่นี่ไม่มีระดับการฝึกฝนที่สูงมาก ส่วนใหญ่เป็นผู้ปลูกฝังนักเดินทางหรือนิกายเล็กๆ ข้อดีคือมีชีวิตชีวามากและปะปนไปด้วยคนดีและคนไม่ดี หากใครคุ้นเคยกับสถานที่นี้พวกเขาจะรู้ว่ามีตลาดที่ซ่อนอยู่มากมายในสถานที่เหล่านี้ ตลาดมืดเหล่านั้นมักถูกซ่อนอยู่ในมุมเล็กๆและสมบัติดีๆบางอย่างก็ไหลออกมาจากตลาดเหล่านั้น มันเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่สำหรับหลายๆคนอ